มาทำน้ำจิ้มข้าวหมกไก่กันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป1ถ้วยตวง น้ำ1ถ้วยตวง ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู 150 ml ค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ หลังจากที่ต้มเดือดแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เราจะใส่ผักชี3ต้นนะคะ แล้วก็ต้นหอม 3-4 ต้นเหมือนกันค่ะ ปริมาณก็เท่าๆกันนะคะ ใส่สะระแหน่ลงไปก็ประมาณ 3-4 ต้นเหมือนกันค่ะ ใช้พริกจินดาสีเขียวนะคะ 10 เม็ด แล้วก็กระเทียม 10 กลีบค่ะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำทุกอย่างลงมาปั่นผสมรวมกันเลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมที่เราต้มเมื่อสักครู่ใส่ลงไปปั่นรวมกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวหมกไก่ สูตรนี้สำหรับข้าวหมกไก่ประมาณ 20-30 จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวหมกไก่ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรของเรานะคะ หรือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ